สวัสดีครับ ผมหมูน้อยร้อยท่อนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับทีมงาน ป.เจริญทรัพย์ครับ หลอกนาโอ้หอยตะลุมเลยครับ ลมก็แรงครับ อุ้ยดินสวยมากครับ ดินทรายครับหลอกหน้า หน้าดินนะ เดี๋ยวจะไปดูฝั่งนู้นนะครับ ทีมงานนี้จะเน้นไป ใช้อีซูหมดเลยครับ ส่วนมากก็จะมีแต่เดก้าครับ เดก้าล้วนๆครับ ก็มีร็อกกี้ไม่กี่คันครับ โอ้ ป้าท่อคันนี้อย่างโหดเลยครับ แปดสอง โอ้ลูกพี่เอ้ย คือใหญ่แท้ อลังการครับ อ๋อมาดูคันนี้บ้าง พับบังฝุ่นแล้วครับไม่ไหวครับ ฝุ่นเกินครับ ร็อกกี้ครับเครื่องร้อยเก้าห้าอู่สงวนศักดิ์ครับ เด็กก้าที่ไปเมื่อกี้ก็ สระแก้วเชียงกงครับ ทีนี้อู่สงวนศักดิ์ครับ เพิ่งไปใส่หมวกมาใหม่ครับนี่ ใส่ไฟคล้ายๆหมวกนอกเลยครับ ใช้เป็น โกเบโก้นะครับ มาร์คทรี ร้อยยี่สิบ ลอกนาครับโอ้ยฝุ่นตลบเลยครับ ลมก็แรงโอ้ยเต็มเต็มเลยแมคโคร ฝุ่นไปหาแมคโครเต็มเต็มเลยครับตักขึ้นมานี่ โอ้แมคโครเขาไวจริงๆครับ มาเดี๋ยวมาชมกันนี้กันครับ ข้างหน้าพระเอกครับเดี๋ยวมาดูข้างหลังกัน ข้างหน้าพระเอกข้างหลังตัวโกง <laughs> โอ้ยข้างหลังมันทำไมมันเหียนแท้ โอ้ยมีการเบิ้ลนี่ครับ ตามมาด้วยเสียป้อมครับ เด็กกาครับจากอู่สงวนศักดิ์ เอ้ยไม่ใช่อู่ร้านกำนันสุดโอ้ พูดผิดพูดถูก อีสุเด็กกาครับ โอ้ยไม่โคไวจริงๆครับ อืมฝุ่นตลบเลยครับ โอ้แมคโครเขาไวได้ใจจริงๆครับ มาร์คที ร้อยยี่สิบ ถ้าดูแลถึงซ่อมถึงก็แบบนี้นะครับจวดครับ เอ้า เต็มแล้ว โอ้ นี่ครับสามชาฝุ่นเด้อ เสียป้อมครับ ท่อแฝดสองยิงเทวดา ต้องคลานคลานออกไปอย่างนี้แหละครับ โอ้ แมคโครครับจอดรอนิดนึงครับเพราะว่า วิ่งใกล้ซะเหลือเกินครับ มาแล้วครับเสียไทยครับ อีซูลิก้าครับเครื่องสองร้อยห้าแรงครับ จากอู่สงวนศักดิ์ครับโอ้ยเลี่ยมกิ๊บเลยครับคันนี้ เจ้าของดูแลรักษาดีมากครับ โอ้ ทีเด็ดครับมีลังเครื่องมือ เก่าญี่ปุ่นด้วยนี่ ฝาครอบนี่เงาแวบเลยครับ เจ้าของดูแลรักษาดีครับป้าด รถคันนี้ก็ อายุราวๆ น่าจะเป็น รุ่นพี่รถผมอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับแต่กระบะนี่ยัง สียังสวยยังสดอยู่เลยครับสีชมพูครับ ภาษาลาวก็ ชมพูอองตองครับ นี่นะครับ อ้าวพี่ทำไมพี่ถอยตกไอ้ตรงที่เขาลอกอย่างนั้นล่ะ แล้วพี่จะขึ้นมาได้ไหมเนี่ย โอ้ ผิดเหลี่ยมแล้วครับเสียไทยครับ เพิ่งไปใส่หมวกมาใหม่ครับ สวยงามเลยครับ เมืองไทยอากาศร้อนครับ ญี่ปุ่นก็จะใส่แบบกันหิมะตกใส่กระจกอย่างนี้ครับเมืองไทยก็ใส่กันแดดไปครับ โอ้แต่ว่าลมแรงครับนี่ อ๋อพี่ขึ้นได้ไหมนะ เอ้าทำไมไปฝั่งนู้นล่ะ โอ้ออกฝั่งนู้นก็ได้ครับ อ่ะมาแล้วครับ ตามด้วยอีซูล็อกกี้ครับ เดี๋ยวผมดูเครื่องก่อนนะ โอ้ร้อยเก้าห้าครับ จากอู่สงวนศักดิ์เหมือนกันครับโอ้ทีมงานนี้รถอู่สงวนศักดิ์เยอะครับ ไม่มีฮีโน่สักคันเลยครับมีแต่อีซูซูล้วนๆครับทีมงานนี้ แต่เขาบอกว่า ความสุขนะครับไม่ได้เขียนไว้ข้างรถว่าต้องขับรุ่นอะไรนะครับ ขับรุ่นไหนเรามีความสุขก็จัดไปครับ โอ้ลมแรงมากครับ ขับรุ่นไหนแล้วมีความสุขกับมันก็พอครับ คันนี้ก็หัวท็อปครับ มักกี้หัวท็อป โอเคครับเต็มแล้ว โอ้แกไปฝั่งนู้นนะ คันนี้ก็น่าจะหลายปีแล้วครับป๊าดพี่เกียร์สองเลยครับ หอยตะลุมเลย อ๋อดูฝุ่นครับ วิ่งไปแบบ ฝุ่นตลบครับ โอ้เดี๋ยวมาฟังเสียงแมคโครหน่อยครับทีเด็ดครับ โอ้เดินหอบครับ ทึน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 เลยครับนี่แน่นอนจริงครับ เดินหอบซะด้วยครับ จุนไม่นิ่งแต่ตักกระจายครับ อ่ะมาอีกคันแล้วครับ อีซูซุเดก้าเหมือนกันครับ อยู่ไหนนอนี่ อือหือ โอ้มาจากชุมพลครับ อันนี้ไม่รู้ว่าอู่ไหนครับ โอ้ยลูกพี่มันจะตกนั่นน่ะ สงสารแต่แมคโครครับตักฝุ่นมาใส่ตัวเองแท้ๆครับ โอ้เสียงเครื่องแมคโครดังเพราะมากครับ เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบครับ มาร์คทรีครับโกเบโก้ โอ้ใส่ดินเยอะเหมือนกันนะครับนี่งานเที่ยว สวยเลยครับใส่แบบนี้ ไปแบบนิ่มๆนะครับไม่ค่อยมีท่อดังนะครับทีมงานนี้ มีดังไม่กี่คันครับ ไปแบบนิ่มๆเลย โอ้นี่ไงครับมีฮีโน่ลงมาคันหนึ่งครับ ฮีโน่เมกาครับตอนเดียวครับเครื่อง เจ โอ เจ็ด ซี ครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้าโอ้ยกกันชนได้ด้วยครับ นี่ เสียเชนครับ สปอตไลท์สองแถวเลยครับ อ๋อ แกล้งกันแล้วครับเบิ้ลใส่กันแล้ว โอ้ ผมชอบปลายท่อนี่ครับอลังมากครับอลังการมาก โอ้ยนี่ครับยกกันชนมาเลยครับ ชนแบบยกได้ครับ โอ้ ไฟเต็มเลย เสียเชนครับ เออ มีเสียงอะไรร้องด้วยครับ มาจากอู่พอรวมช่างครับคันนี้ เสียงอะไรร้องครับ สงสัยจะหิวนมหรือเปล่าครับรถหิวนมครับ ทางโหดครับ ยกกันชนครับไม่ไหวแล้ว นี่ สามชานะครับฝั่งโน้น โอ้ สุดยอดครับ ลั่นมาก อ่ะเดี๋ยวมาดูคันนี้ครับ ท่อลั่นเหมือนกันนะครับคันนี้ ไปแบบนิ่มๆครับ มีฮีโน่ครับลงมากันเดียวครับ โอเคครับเพื่อนๆดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีครับ